มามามาสองเจ้า มาส่งข้ามาส่งข้ามาส่งพ่อแม่พี่น้องเขากูก็กูคนค่ะ <coughs> อันนี้ค่ะตีลุงเสียว่า <coughs> ก็โหงเนี่ยก็โหงเนี่ยเปิ้นเอาก็โห อันนี้โหเนี่ย เปิ้นเอาเสือวะเนี่ยโหเสือ อ่าก็โหงเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าโหเสือ เอาก็โหเสือเนี่ยโหเสือมาเฮ็ดไว้ นะ กำในโตเนี่ยเป็นปลา นะเกล็ดเนี่ยเป็นเกล็ดปลาอะไรด้วยล่ะ เกล็ดเป็นเกล็ดปลา โตทั้งหมดได้เป็นตัวปลาเนี่ยนะ นะ โตเนี่ยเป็นปลาเนี่ยเป็นเกล็ดปลาเนี่ย อันนี้เป็นของทัดน้ำ ขาเป็นขาม้าอันนี้ขาม้าเนี่ย ขาม้าทั้งสี่ขอนนั่นแหละเนี่ยขาม้า ขาม้าทั้งสี่ขอนนะ นะ อันนี้เป็นว่าทัดทัดสี่ปลา นะ หางเนี่ยหางในเปิ้นเอาแก๊ดเอาหางสั่งสีมาใส่นะ แก๊ดเอาหางสั่งสีมาใส่ หางในเป็นธาตุลม อันนี้เป็นธาตุลม อันนี้เป็นธาตุน้ำ โตเนี่ยนะโตเนี่ยเป็นธาตุน้ำเพราะว่าเป็นปลาปลาอยู่ในน้ำกัดกัดเย็นเย็นปลาเนี่ยเป็นเงินเป็นคำนะ นะครับ หางเป็นหางสั่งสี โตเป็นปลาเกล็ดเป็นปลา โหงเป็นโหเสือนะ โหงเป็นโหเสือ ขางเป็นม้าเนี่ยตีนเนี่ยเป็นตีนม้า นะ เป็นน้องอาสีธาตุเนี่ย ธาตุธาตุสี่ปลา โหงเป็นโหเสือ โตงเป็นปลา <coughs> หางเป็นสังสี ขางตีนเป็นม้าอันนี้เป็นตีนม้าเนี่ยตีนม้า เนี่ย ตีนตีนม้าม้าในอ่องมันม้าในเนี่ยม้าอ่องมันในตีนม้าได้ละ เนี่ย นั่นน่ะ พอมีพี่น้องเขาอะไรหันไว้ว่าพอใครเฮ็ดกล้วยกองไรอยู่นะ อันนี้เปิ้นเฮ็ดมาเมืองสิงคโปร์ครับเปิ้นเฮ็ดมาสิงคโปร์ <coughs> มาเมืองสิงคโปร์ครับ โหนี่เป็นโหเสือ โตนี่เป็นปลา ขางเนี่ยขางทั้งสี่ขอนนี่เป็นขาม้า ขาม้านี่เป็นตีนม้าครับเนี่ย นี่เป็นตีนม้า นี่ตีนม้า นี่ตีนม้า <coughs> หางนี่เป็นหางหางสังซี หางเป็นหางสังซี นะ อันนี้อันนี้เกล็ดเป็นเกล็ดปลาตูงนี่เป็นปลา ตูงเป็นปลาขางเป็นขางสีขอนเป็นม้า ก็โหงเป็นเสือ หางเป็นสังซีนะ อันปลาในเป็นห้องทัดน้ำ หางในทัดไผ่อ่าไม่ใช่หางในทัดลม หางในทัดลมโหงในทัดไผ่นะ อันอัน ตีนตีนตีนมาในห้องทัดดิน มันเหยียบเนื้อดิน ก้นกูปอกเป็นขี่ไม้กะก้ากะขายกะหาเงิน นะไปเอาตีนมามาเฮ็ด อันนี้บ่มีนาเฮิรนใน อันเป็นสี่ธาตุนี่น่ะธาตุสี่ธาตุสี่ ธาตุทั้งสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะอยู่ดีกินหวาน อ่าอันนี้เป็นเฮ็ดมาเมืองสิงคโปร์นะตัวนี้เป็นชื่อมาเมืองสิงคโปร์มันมีที่เมืองเขา เมืองสิงคโปร์อ่าเนี่ยในเกตเนี่ยเป็นเกตปลาเนี่ย นะแต่ละเป็นเกตปลา เป็นเกตปลาเกตปลาตัวนี่เป็นปลา เป็นจังไหนแบบ อันนี้เป็นห้องว่าธาตุน้ำ ธาตุน้ำนี่เป็นปลา นะ ธาตุลม ธาตุลิ้น ธาตุไฟเนี่ย ก็โหในเป็นว่าโหเสือเนี่ย เสืออาปาก เขาในเอาเขาเฮ็ดของเฮ็ดเขากวางหนุ่มนั่นน่ะ เขากวางหนุ่มนี่เป็นอีหยาเนาะ เฮ็ดปุ่งจำกวางเขาหนุ่มนี่วะ เอาเอาเขาเอาเอาเขากวางหนุ่มมาใส่อันนี้เป็นต้องค่ะนี่เป็นต้องเขาเฮ็ดมาได้เป็นต้องค่ะ <laughs> ลุงสาย้อนเอาข้างเขาเอามาไทยกันเป็นต้องอ่ะเป็นต้องอันนี้เป็นชื่อมาเมืองสิงคโปร์เพิ่น เพิ่นชื่อมาเมืองสิงคโปร์เพิ่นชื่อมาเฮียมาลุงสามาหันเฮียย้อนเอาข้างไทยกัน อ่าบ่ให้ฮู้จักไว้ว่าพอมีจังไหนไว้นาเฮิรนเนี่ยอยู่ดีกินหวานนั่นน่ะเนาะ อ่าพอเผยใคร เอ่อ <coughs> ใครก็สั่งมาลุงจ่าก็แล้วลุงจ่าได้สั่งบันนะ มาส่งค่ะมาส่งพ่อแม่พี่น้องเขาเขาอยู่ดีกินหวานกูก็กูคนค่ะมาส่งค่ะ